แรงแต่อีปลิกอะน้องๆอืมแต่พี่ก็บวกให้น้องๆอะพี่แต่พี่ก็ชิวๆพี่แต่พี่ก็ชิวๆสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผม
พี่พี่เล่นโลเอ้ยพี่เล่นโลบ้านได้ปะ
ซีดอยู่นะ ฟุ๊บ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  ฟุ๊บฟุ๊บ
อุ๊ย
ซีดปะ
เจ็บเจ็บมันเจ็บเจ็บ กูติดตามเขานานแล้วไอ้อนัทพูด
ใครบอกนะ
ไอ้อนัทแบบติดตามพี่นานแล้ว ในเฟซอะไรนะ จะแตกมาแตก
ฟุ๊บฟุ๊บฟุ๊บ
ดูเลยพี่
เอ้ยกูจะแตกกูจะแตกกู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 แตก กูแตกกูแตก ยิงไม่โดนว่ะ โหซีดไอ้เหี้ยมันซีดเลยแบบเดินไม่ออกเลยอะ พี่ไม่ค่อยจับหมื่นพี่ก็จะบอกให้น้องๆดูนะเห็นอยากดูกันนานๆแล้วนี่ ชักแม็กชักแม็ก
ฮัลโหลเล่นโลสี่เอ้ยเล่นโลมาดีกว่าได้ปะ เล่นโลไปไปเลยอ่ะ
ก็วัดเนี่ยไม่ได้วัดตรงไหนวะเนี่ย โอ้ ตึงอยู่นะทุกคน อุ้ยอุ้ยซีดซีดซีดกูเนี่ยซีด กูเนี่ยซีด
มันยิงคมอยู่นะเนี่ย
กูเนี่ยซีดน้องๆอืโอ้ยเฮียลืมชักแม็ก พี่เสียวอย่างเดียวบวกหมื่นเนี่ยเวลาบวกหมื่นเนี่ย มันกี่นัดแตะวะไรเดอร์
เจ็ดแปดนัดพี่
ถึงเหรอ
ถึงห้าเมตร
ปืนดำอ่ะ
ห้าห้าเมตรก็แตกแล้ว
หมื่นไรเดอร์
ฮัลโหลเล่นบ้ากับผม
หาม
แม่งแม่งปากโคตรดีอะพี่
ไปเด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 
เฮียมาร์คปากอย่างแซ่บอะ เตยยังไม่ได้ด่าแม่งเลย
มึงอะเป็นแต่ไอ้เหี้ย
กูไปด่ามันตอนไหนวะมันด่ากูเหรอ
ปากดี
ปล่อยมัน อุ้ยอุ้ยเจ็บนะ
พี่บอกมาดิมันได้ยินว่ากระแดะ
กระแดะอะไรวะ ไอ้เคียนี่หู
พี่บอก
หูแม่งไม่ดี
ดีเลย stream แม่งโคตรนานอะ
อือจะแตก มันจะแตก แตก แตกไปเด้หมื่นแตก
แปด
อย่าแหกปากไอ้น้อง